โอ้ย Good morning อ่า สวัสดีครับ แมวแมวเข้าเฮือนเข้าเฮือนสูงโอ้ย ตีห้าสี่สิบสามนาที ก็ยังมืดอยู่นะครับ สวัสดียามมื้อเช้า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 เลยนะครับตีห้าที่บ้านผมนะครับผมกำลังจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งตลาดยามมื้อเช้าซึ่งตลาดยามมื้อเช้านี่ก็เช้าอีหลีเขาเปิดตั้งแต่ ตีสามตีสี่เลยผมจะไปหาของซื้อให้แม่ผมไปวัดครับ ไป ยังบ่มีผู้ใดเปิดอย่างเลยนะฮะเช้าอีหลีเลยพาเพื่อนไปแต่เช้าเลยนะครับ เบิ่งตลาดยามมื้อเช้ากัน โอ้บิ๊กซีก็เปิดแต่เช้าเลยฮะ หรือว่าบ่ได้ปิดแต่เมื่อวานเลย สงสัยเช้าสี่ชั่วโมงเลย เดี๋ยวไปที่ตลาดเช้ากันครับ เอาฮอดแล้วฮอดแล้ว ห้างนี่ก็เปิดเช้าสี่ชั่วโมง ฮอดแล้วฮะเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา นี่คือตลาดยามเช้านะครับบรรยากาศ ก็จะคึกคืนแบบ บ้านๆเฮานี่แหละนะฮะหามึงจอดรถก่อนจอดนี่แหละอือฮึ โอ้โห พ่อค้าแม่ค้านะครับอันนี้กะมาว่างขายเครื่องขายของกันเต็มเลยนะครับ กะบ่ได้มายางตลาดยามมื้อเช้านี้หลายปีเลยนะครับ สวัสดีครับผมผู้ไทดํานะครับมื้อนี้สวัสดีตีห้าหกโมงเช้าใกล้หกโมงเช้าแล้วล่ะตีห้ากว่าๆเกือบหกโมงนะฮะเบิ่งตลาดสดบ้านผมครับเป็นแต่ว่าเป็นในช่วงยามยามเช้าๆนะครับสิมีอย่างขายแน่นอนนะฮะบางทีฮะ ย่างเข้ามาอันดับแรกเลยก็จะเจอป่าครับ มีป่าขายพร้อม โอ้ อันนี้น่าจะเป็นปลาขาวนะปลาขาว ปลาปลาขาวนะครับ ปลาดุกเลยไม่ยังบุซุกเนาะโอ้ยซุกซุกทางผีซุกทางผี ซุกทางนี้ อันนี้ไม้เท่าไหร่อันนี้
ไม่ละห้าสิบค่ะ
ไม้ละห้าสิบเนาะเอาไปวัด เอาไปวัดนะฮะ เดี๋ยวก็ ย่างออกมาถ้าเอาอันหอนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า
เดี๋ยวไอ้จ่ายเงินไว้ก่อนโอ้ยยันบ่ได้ซื้อเอา
อายันบ่ได้บอก
ยันบ่ได้เออปลาขาวเด้อ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนับเงินให้ก่อนอู้ควันทวนๆเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอามือ มือมือ ก็สบายแล้วก็มีคนทำงานซอย เออก็บ่สบายมันยังค่ะ
โอเคห้าสิบบาท
จ้าขอบคุณค่ะ
โอเคห้าสิบบาท
ไว้มาตามค่ะ
ก็จะเป็นอาหารการกินแบบบานๆเลยนะครับข้างในก็จะเป็นแบบเอ่อผักนะฮะผักแล้วก็ของกินยามมื้อเช้ากาแฟฮ้อนๆยามมื้อเช้านำอุ้ยทุยๆเลยร้านนี้ขายคู่มือครับอันไหนที่อยู่อำเภอบ้านม่วงหรือว่าอยู่ละแวกใกล้เคียงอยากจะหาอาหารเช้ากินก็มาได้จุดนี้ได้นะฮะมี เอาไว้ป่นพร้อมปลาทูเอาไว้ป่นมัม ไส้กรอกมัมอันนี้
ตำกบจ้า
อันนี้อันนี้หน่อไม้โอ้หน่อไม้ส้มตำกบ
ตำกบทำไมส้ม จ้า
ที่จะกินอยู่แล้วก็นี่ครับ มันญี่ปุ่นนะฮะแต่อันนี้เป็นมันอีสานนะฮะมันอีสาน เบิ่งกันเลย โอ้ผู้ใดเพื่อเปิดเทคแต่เงี้ยเนาะ เอาเอาเอาโอเคฮะเดี๋ยวเบื้องทางขวากันครับเป็นปลานะครับเป็นปลาปลาสดๆเลยนะฮะ
โลละเท่าไหร่ปลาข้อนั้น
ปลาข้อ ไม่ปลาคออยู่บ่โอ้ปลาคออยู่อุ้ยปลาข้อ
ปลาช่อน
ปลาข้อ <laughs> ปลาข้อโลเท่าไหร่ปลาข้อแล้วก็ปลาขาวนะครับแล้วก็ ปลาตะเพียนมันปลาตะเพียนปลา เมนูปลาทั้งหมดเลยมีฮอดปลาโดพุ่นน่ะนี่ครับปลาโดน้อยฮะปลาโด นี่แหละความอุดมปลาโดปลาโดสดๆเลยนี่ยังดินๆอยู่เลย นี่แหละนะฮะบ้านเฮากะความอุดมสมบูรณ์นะครับในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนะครับในตลาดมีเบิร์ดสุย่างเลยนะฮะ ปะเดี๋ยวย่าย่างเข้าเบื้องข้างในครับกำลังตึมๆกันเลย อ่ะ อันนี้เป็นร้านขายปลาแดกครับปลาแดกนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอาหารเป็น เครื่องปรุงที่แบบว่าขาดบ่ได้สำหรับอีสานบ้านเฮานะฮะปลาแดกนี่ก็จะมีหลายป่าอย่างเช่นเอ่อปลานิ่นปลาในปลาซิ่วปลาไส้ตัน เพลงเนาะขายยังครับนี่
บักถั่ว
บักบักโท
บักถั่ว
บักโทบักโท
ดอกดอกดอกผัก
บักโทนะฮะ บักโทแบบฟักงามมากเลยอะนะฟักสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ตอนนี้เป็นสภากาแฟมื้อนี้ ท่านลองบ่มาเนาะ ลองจำ ไปใส่อะลองจำปกติสิมากินเลยอันนี้สบายดี สบายดี อันนี้สาวเชียงขวางมานี่นะ <laughs> นี่สาวเชียงขวาง กะมาเปิดโรงงานเอ็ดข้าวปุ้นแม่นบ่ นี่นี่โรงงานอย่างเอาแนะนำโรงงานซื้อโรงงาน
โอ้ขนมจีน
ฮะโก โกขนมจีนเพิ่น เอ็ดเองบีบเองคั้นเองเพิ่นเป็นสาวเชียงขวางสาวบ้านเฮา <laughs> อยู่เมืองหยังเชียงขวาง
อยู่เมืองคำ
โอ้เมืองคำเฮาไปดูแท้เมืองคำมา <laughs> เมืองคูนเมืองคำเมืองคำเมืองใหญ่เลยอ่ะทางแบงที่จะไปเอ่อยังก็อุดมเอ่อ ยังก็ซ้ำเหนือ <laughs> ไปไปก่อนโอ้เจอสาวน้ำนะฮะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับนี่ฮะปิ้งปิ้งย่างย่างไข่เมื่อกี้เราซื้อปลาปิ้งไปแล้วหนึ่งอันนะฮะก็เงินสดก็มีบ่ซ้ำใดนะฮะ ปิ้ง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  โอ้โหร้านนี้ใหญ่มากนะฮะ มาเบิ่งกันมี ไข่ปิ้งสวัสดีครับสวัสดียามเช้าอรุณสวัสดิ์นะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะฮะกะนี่คืออาหารเช้านะครับ ที่สามารถมาหากินได้ที่ตลาดสดอำเภอบ้านม่วงนี่กับเป็นโครงไก่แซ่บๆในตัวนี้จะเอาไปอุ่นเล็กน้อยนะฮะแล้วก็เป็น <laughs> สวัสดีครับ เอ่อเป็นกึนเป็นไตนะฮะ ไปเบื้องข้างในดีกว่า เปิดเพลงตึมๆโอ้โทษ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 ลูกพี่ ส้นหมา เห็ดอันนี้กำลัง ดีเลยกับผักหวานนะผักหวานหวานหลีเลยเราใส่น้ำตาลผมว่ามันคือหวาน ผักหวานที่เขาใส่น้ำตาลนะฮะ เอาเข้ามาเบิ้งอีกร้านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นร้านที่ถือได้ว่าเป็นขายกาแฟผู้ใดหิวนอนผู้บ่าวทั้งใดหิวน่งหิวนอนก็มายืนอยู่ร้านนี้กินกาแฟได้นะครับมีกาแฟมีซ่าพร้อม สวัสดีครับขายอะไรขายอีหยังเนี่ย
ไข่ปลาท่องโกจ้า
นะ อันนี้เป็น แม่ค้านะฮะแม่ค้าที่ขายอยู่ตลาดนี้คู่มือคู่มือเนาะขายมาจะปีละ หกสิบปีหรือว่าตามอายุวะ <laughs> อันนี้เรียกว่าปลาท่องโกนะฮะหรือว่าขนมคูขนมคูนะฮะปลาท่องโกก็มีแบบนี่นี่มีใส่ระเบิดนะโอ้
นมจ้า
อันนี้
ใส่นม
อ๋ออันนี้ใส่นมกับบีบนมเข้าไปมันคล้ายๆกับ
จ้า แม่นค่ะตัดแล้วก็บีบ
คล้ายๆกับลาวาเนาะโอ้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 ข้าวมันไก่สวัสดีครับข้าวมันไก่ อันนี้ให้เบิ้งอาหารสำเร็จรูปนะฮะเอาสำเร็จรูปห่อหมกต่างๆอันนี้แกงอ่าอุจจาระเหล็กอุจจาระเหล็กขี้เล็กขี้เล็ก โอ้ยเบิ้งนะครับปลาทูฮะ มาจากเมกองแน่นอนอันนี้เพราะว่ามันต้องหน้างอคอหักเห็นบ่หน้างอคอหักเขาแก่มันมาขายเองเลยนี่ฮะหน้างอคอหักถ้าปลาทูมาจาก หน้างอคอหักเขาว่าอย่างไรนี่หน้ามันงอปลาทูหน้างอแท้เออคอหักพร้อม อันนี้อันนี้อ๋ออ๋อ อันนี้ปลาทูมีสองอันอันนี้ปลาที่เห็นป่ะวันทูที เหมือนความเจ้าอยู่เนาะ <laughs> ขายขายบ่แพงครับยี่สิบยี่สิบห้าห้าสิบอ่าแล้วก็มีปลาเค็มพร้อมอันนี้น่าจะออกเป็นปลาเค็มนะ
ปลาทูหอม
อ๋อปลาทูหอมเหรอครับ
ปลามันเขาเรียกปลามัน
โอ้อ๋อแมนแมนแมนมันจะบ่เค็มมะมันจะออกหอมๆนะ
เออพวกเกี้ย ยายมาซื้อประจำไปวัด
บ่ปลาทูหอม
ยายมาซื้อไปวัดประจำ
ห่อเท่าใดเนี่ย
วันละร้อย
มาละร้อยโอ้ยมีโอนได้บ่เนี่ย
ได้ที่โอนที่ก็ได้
โอ้โอ้โอนโอนโอนเอาใส่ห่อเอาเอานี้ซื้อให้ยาย
เออ
ไปวัดนำอีกอันนึงมีปลามีอันนี้โอเคเดี๋ยวเอา
เออยายมาซื้อ ละมือกับมาท่านละมือกับมาท่านยายก็ได้
โอ้ครับครับครับพอดีเลยใส่ละโอนบ้างไหน
นี่สแกน
โอ้มีแบ่งส่วนตัวเลยเอาผู้ใดอยากโอนเงินกันนี่เด้อ คิว อาร์ code <laughs>
เดี๋ยวลืมอย่าวางเด้อ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆปลาทูหอมเพิ่นว่าหอมแน่นอนเลยนะฮะ
ดูหอม เออลงควันแล้วแซ่บหลาย
เอาต่อไปก็คือจะมี สวัสดีครับสวัสดีครับ พืชผักผลไม้ข้าวปุ้นนะฮะด้านในแล้วก็เป็นผักนะฮะ ใหญ่นี้มันเป็นลาซ่าผักตะกี้ผมขาย อาหารตามสั่งขายของก็มาอุดหนุนร้านนี้แหละแต่เดี๋ยวนี้เฮาบ่ได้ขายแล้วเฮาก็บ่ได้เป็นลูกค้าเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิบ่คุยนำเฮาเพิ่นก็สิย้างหาเพิ่นโรยเลยเด้แม่นบ่
บ่ฮันน้อยอยู่ค่ะน้อยน้องสิบ่มาเลยตลาด
<laughs> มื้อนี้ ว้ายกันโรยแล้วมีแต่คนโรยแล้วมาตลาดอ่ะเออยังไงอัน ขายผู้เดียว ลูกน้องเนี่ยลูกน้อง
น้องมือมาละ
น้องมือบนเรานั่นแหละนั่นแหละไม่เป็นไรขายคนเดียวได้แบกมือเองฮะ เอาละฮะนี่คือตลาดสดอำเภอบ้านม่วงนะครับผม
ไม่ได้อยู่
ขายดีมากเลยแต่
เซามือเซาตีน
แต่ก่อนสันก็เอามาอุดหนุนเธอแหละเดี๋ยวนี้สันไม่ทำอะไรแล้วสันเป็นคนว่างงานสันก็เลย ไม่มา <laughs> แต่ก่อนก็ขายผมขายพวกอาหารอาหารอาหารนี่กันนะครับอาหารไทยอาหารฝรั่งก็มาอุดหนุนอยู่ร้านนี้แหละนะฮะ ปัจจุบันก็บ่ได้มาแล้วก็แค่ซื้ออยู่ซื้อกินก็พอแล้ว เอาละฮะ บรรยากาศกำลังคึกคืนเลยนะครับอันนี้เป็นขนม ถังแตกนะฮะผู้ใดถังแตกนะฮะก็มากินนี่ได้เลยอยากถังแตกกินแซ่บ อันเท่าไหร่ครับเนี่ยสิบบาท แมนบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุดซิมกันนะสิบบาทเอามาเลยเอาตัวนี้ดีกว่า บ่ต้องบ่ต้องใส่บ่ต้องใส่กินเลยเงินใจละ ขายดีไหมครับ โปมีแต่ผู้บ่าวมาซื้อเนาะคือวันนี้คือบ่เห็นท่านลองมา
โอ้ลองใส่จังหน่อยค่ะ
นะ เอานี้ฮะให้เบิ่งกาแฟโบราณเนี่ยโบราณมากเลยแต่คนขายไม่โบราณนะคะ
ไม่โบราณค่ะ
คนขายออกคนคนขายเนี่ยออกเต้นตลอดเลยเมื่อไหร่มีงานเราจะเอาไปเต้นตลอดอันแม่ค้าเพิ่นน่ะ
ออกย้อนยุคตัว
เอา เอ่อตลาดยามมื้อเช้าครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับไปไกลไปไกลมานะฮะ เห็นตลาดจังสีเนี่ยแวะเข้ามาเลยครับมีของกินขนมถังแตกครับ อืม เพื่อขนมแบบ ห้องท้องได้ฮะ ถ้าถ้าถ้าอยากได้ไส้ข้างในก็เป็นเนื้อเป็นซีนก็สามารถยัดใส่แล้วก็กินคล้ายๆกับเบอร์เกอร์เลยฮะ อืม แม่ อ่ามาจากตลาดมีเอ่อปิ้งปลากับปลาทูหอมตัวนี้ ปลาทูหอม ปลาทูหอม เนาะ เจ้ากะหากะตื่นนอนแล้วก็หัวฟูเนี่ยหน่อยเด้อ
โอ้ย
<laughs> เอาปลาทูหอม
ขี้หลายแต่
ใส่บาตรครับ ไปพระมาพอดีเลย ฟ้าแจ้งแล้วนะฮะ ไปใส่บาตรยังกระเพกกระเพกได้จักหน่อยนะฮะ ก็เป็นวัดอยู่นี้มีวัดอยู่สามวัดนะครับ มีวัดอยู่สามวัดพระกำลังมาเลย สวัสดีครับลุงแดงสวัสดีครับหลานๆตื่นแล้วบอหลานๆโอ้พระมาแล้ว
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ไปครับเดี๋ยวพาไปหา อาหารเช้ากินนะครับเป็นอาหารเช้าอาหารเร่งด่วน แบบบานๆครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วน่าจะหกเจ็ดโมงครับเจ็ดโมงเช้าแวบมาเจ็ดโมงเช้าเลยนะฮะ Morning
เอาอีตนสาด รับอะไรคะ
เหลืออะไรมั่งไม่ใช่ว่าเหลือดิมันต้องมีดิ
มี
และแล้วเราก็มาถึงร้านขายอาหารเช้าที่โด่งดังที่สุดในย่านนี้เลยนะครับในสกลนครเลยก็ว่าได้นะโจ๊กแม่จ๋า เอาต้มเส้น เอาต้มเส้น เอาต้มเส้นกินม่องนี่แหละ วินี้ก็เป็นนะฮะต้มเส้นนี่ก็เป็นที่เรียกว่าเป็นอาหารโบราณเลยนะครับเป็นต้มเส้นที่ถือที่ว่าเป็นสูตรตะกี้ตะก้อนเมื่อสามสิบปีก่อนเลย ใส่ถั่วงอกเข้าไป แม่จ้า แล้วก็จะมีขายโจ๊กนะฮะโจ๊กก็จะเป็นแบบเอ่อปิดข้าวนะฮะปิดข้าวโจ๊กข้าว โจ๊กข้าว ที่ใส่ไข่ก็ใส่ ที่บ่ใส่ก็บ่ใส่นี่
นี่เด็ไอ้ลูกกันนี่เด็
เออก็จะเป็นแบบวุ้นเส้นนะฮะก็เป็นแบบวุ้นเส้นตักตักขึ้นไป แล้วก็ใส่ ลูกชิ้นใส่ต้มเลือดหมูใส่ไก่ใส่หมูก็แล้วแต่เจ้าอยากใส่แล้วก็ปรุงตักกินเสร็จ เอาครับมาครับต้มเส้นนี่ก็จะเป็นเส้นนี่ฮะเส้นมีเส้นวุ้นเส้นนี่คือวุ้นเส้นนะครับแล้วก็มีลูกชิ้นแล้วนี่เป็น เอ่อเลือด น่าจะเป็นเลือดหมูเลือดไก่นะนี่เป็นเลือดไก่แล้วก็ ซีนไก่นะครับนี่คือเมนูอาหารจานด่วนนะครับแบบบานๆเฮาเลยนะฮะกินมาแต่น้อยนะ โอเค อร่อยมากแซ่บหลายแซ่บหลายอิ่มนี้แค่สามสิบบาทชุดร้อยครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเค เอา อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนนะยายจ๋านะ แม่จ๋านะครับเป็นอาหารเช้าอร่อยมากเลยป้าเห่าเมื่อต่อไปแล้วไปแล้ว